หน่วยล่างสูตรที่2งวดวันที่2พฤษภาคม67ข้างล่างนี่มันตีกันยุ่งเหยิงครับ อาจารย์ก็เลยเอาสูตรที่2มาให้พิจารณา นะ ถ้าเกิดสูตรที่1มันหลุด อาจารย์ชอบสูตรที่2มากกว่า เพราะฉะนั้นก็เลือกสูตรที่2ไปใช้หรือถ้าใคร ชอบสูตรที่1แน่วแน่ ก็เชิญตามสบายครับ อาจารย์แนะแนวสูตรที่2รอดูว่าใครจะคอมเมนต์ มาบ้างเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่าเงียบเหมือนกันครับ อาจารย์ก็ยุ่งอยู่ในรายปี แล้วก็ VIP รายเดือน รายครึ่งปี ครับ ปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลครับเพราะมันตีกันนวลเนี่ย ตอนนี้ก็สรุป สุดท้ายไปแล้วครับ ก็เลยมีเวลามาทำตรง YouTube นี่ให้ ต่อสำหรับคนที่กดติดตาม ส่วนใครไม่ถูกใจก็ไม่พอใจอะไรก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ ด่ามาด่ากลับ ไม่ต้องมาดูครับเพราะว่าถ้าไม่ถูกใจถ้าเก่งเอง เก่งมากเก่ง เหลือเกินก็ไปทำเองไปคิดเองครับไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาเทียบ แล้วมาคอมเมนต์กสตไอ้หน้ารำคาญ นะไอ้แม่ย้อย ทั้งหลายนะกวนสตเนี่ย ไอ้คนอื่นก็จะได้ดูข้อมูลดีๆนิ่งๆใช้สมองคิด ไอ้พวกนี้ก็เสือกมา พร่ำเพรื่อหอยหวน โอเคนี่สูตรที่สองใครจะเชื่อจะชอบก็ เอาไม่เชื่อไม่ชอบ ก็ไม่ต้องดูครับ งวดที่หนึ่ง ออก65มี5หน่วยล่างนะ งวดที่2ออก99ก็มา9งวดที่3ออก09 9ก็หลักหน่วย งวดที่4ออก30ก็มี0หลักหน่วย งวดที่5ออก16มี6หลักหน่วย งวดที่6ออก62มี2หลักหน่วยงวดที่7ออก11มี1หลักหน่วย งวดที่8ออก67มี7หลักหน่วย งวดที่9เด่น91มี1หลักหน่วย งวดที่10ออก46มี6หลักหน่วย งวดที่10ออก46งวดที่11ออก66มี6หลักหน่วย12ออก44 4หลักหน่วย13ออก63 3หลักหน่วย14ออก14มา4 15ออก91มา1 16ออก85มา5 17ออก89มา9 18ออก61มา1 19ออก09มา9 20ออก43มา3 21ออก79มา9 22ออก78มา8 23ออก90มา0 24ออก79มา9 25เด่น6 8 1 2 3หลักหน่วยล่าง นะครับ ตาจะปิดนะครับวันนี้ตื่นแต่เช้า ไปทำธุระข้างนอกเพิ่งกลับมานะครับ อากาศร้อน ปวดตามาก อากาศร้อนๆ โอเคนะครับนี่คือหน่วยล่างสูตรที่2 เป็นแนวทางนะครับ ที่จริงว่าจะโพสต์สัก15สูตรชุดเดิมนะครับแต่ว่า ดูแล้วมันก็ มีหมามาเห่า แล้วก็คุณผู้ชมที่รักก็เงียบกริบ ไม่มีใครโพสต์ที่จะดู อาจารย์ก็เลยแยกดีกว่า เอาแค่2สูตรก็พอ เพราะถ้าจนหลายสูตรแล้วงวดนี้ไม่น่าเอาไว้ใจนะครับว่าจะอยู่ตำแหน่งเดิมหรือจะเลื่อนไปอีกเดี๋ยวหมามาเห่าหนักก็ไปอีก นะ ไอ้ไม่สร้างสรรค์เนี่ยชอบแกวะไอ้คนดูที่เงียบมันก็เงียบจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยเอาไปเลยนี่หน่วยสูตรที่2โอเคครับ เงียบก็เงียบ ใครที่จะสมัคร VIP รายปีนะครับมี รางวัลที่1ให้เสี่ยงโชคด้วยนะ มี4ตัว ชุด4ตัวชุด5ตัวมีครบหมดครับ2ตัว3ตัว2ตัวบนล่างนะปักหลักแม่นยำ โอเคขอให้โชคดีดูต่อไปครับ เดี๋ยวรอหลัก10เนี่ยอาจารย์กำลังไล่โพสต์ปรับแต่งติดตามตามอาการอยู่ ทุกช่องครับ ทุกกลุ่ม อาจารย์เป็นห่วงรับผิดชอบ หนักแน่นเลยครับแบบ ใส่ใจทุกรายละเอียด นิดหน่อยก็ต้องรีบบอก